นี่แหละครับทักทายกันนะครับคุณลำมะลินะครับคุณลำเจียบนะครับสวัสดีครับผม ก็ ก็เป็นอ่าก็น่าจะรอต่อไปแหละ เอฟ ซี นะครับก็ยังไม่ อ่ามีบทสรุปลงมานะครับ ก็ให้เห็นว่า ตอนนี้ก็ยัง อยู่ในการพูดคุยแล้วก็อาจจะ ถ้ายอมไม่ได้ก็ต้องเข้าสู่อ่าไต่สวนมูลฟ้องนะครับ เอฟ ซี จากเชียงใหม่จ้าขอบคุณมากครับผมเข้ามาก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ให้ด้วยนะครับ เอฟ ซี เนาะ <coughs> เราก็พูดเยอะไม่ได้เนาะอ่าเพราะว่า ศาลไทฟงท่านสั่งไว้ว่าไม่ต้องไปเล่าไม่ โดยเฉพาะสองฝ่ายเขาไม่ให้พูดนะครับโดยเฉพาะสองฝ่ายก็ไม่ให้พูดแต่เราก็เกริ่นๆให้ดูได้นะครับเกริ่นๆให้ฟังได้นะครับว่า อ่ามันประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี จะได้ ไม่ไม่น่ามีปัญหาอะไร ไม่น่าอ่า มีอะไรที่มันเป็นไอเป็น ข่าวที่น่าวิตกนะครับ ออกมาแบบนี้ใช่ไหม ก็นั่นแหละนะครับ ก็คิดว่านะไอ้ก็คิดว่าอย่างนั้นแหละครับ ถ้าเราดูฟังดูดีๆฟังให้ให้ให้ชัดเจนอ่ะ อืมก็ฟังดูดีๆฟังให้ชัดเจน มันก็จะมีหนทางของมันอยู่นะครับ ฟังจากอ่าข้อมูล นะครับจากคลิปจากอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ เอฟ ซี ผมก็คิดว่าอ่าหลายๆอย่างนะครับก็คิดว่า น่าจะเคลียร์กันได้ แต่ก็มัน มันก็ต่อไปอ่ะมันก็ต้องใช้ระยะเวลาสักระยะเวลาหนึ่งนะครับคุณแอสุนะครับสวัสดีครับผม อ่านะครับก็ว่ากันไป คุณปิ่นทวนนะครับ มันมันไม่ใช่คดีหลักนะ เอฟ ซี นะมันเป็นคดีแบบนี้มันไม่ใช่ เอ่อมันมันไม่น่าจะมีปัญหา นี่แหละก็ว่ากันนะครับ เอฟ ซี เนาะ ด่าเขามาตั้งนาน พอเขาพูดมั่งนะรับไม่ได้นะ มันก็จะเป็นในลักษณะนั้นหลายๆคนก็จะเป็นลักษณะนี้เหมือนฝ่ายตรงข้ามนะครับ เอฟ ซี เออ เหมือนฝ่ายตรงข้าม คือ ด่าเขานะครับเล่นงานเข้ามานะครับ อ่าไม่รู้ขี่เป็นปีๆอ่ะ พอเขาสวนกลับมั่งนี่ก็โมโหนะครับทนไม่ไหวนะครับต้องไปฟ้องร้องกัน <laughs> เออนะ ไอ้เสมอด่ากันไปด่ามาแอดว่าไม่เท่าไหร่นะเอาจริงๆนะ เออ ใช่ครับ ถามว่าถามว่ามัน มันมีอยู่หรือเปล่ามันไม่มีแล้วนะครับ คลิปเก่าอ่ะ เอฟ ซี นะครับมันไม่มีแล้วเพราะว่า อ่าช่องแกโดนปิดไปก็ไม่สามารถจะเอาออกมาได้อ่ะเออช่องเก่าอ่ะนะมันโดนโดนโดนปิดไปหรือก็ อ่าไม่รู้ว่าช่องนั้นเขาลบคลิปกันไปหรือเปล่าหรือยังไงนะ อืม ก็ว่ากันไปนะครับเรื่องนี้นะทำยังไงได้ล่ะอืม ก็สู้กันไปดีกว่าแอดว่านะครับตามกระบวนการยุติธรรมนั่นแหละ อ่า ก็ว่ากันไป ใครผิดใครถูกก็ให้ให้ศาลไทฟงท่านนะครับ อ่า ท่านตัดสินใจนะครับตัดสินว่า จะ ผิดถูกยังไงแบบไหนนะครับ ก็ทุกฝ่ายนะครับแอดว่าก็เขาคงจะสู้เต็มที่นะครับงานนี้นะครับ อ่า สู้เต็มที่ ใช่แจ้งความไว้แล้ว ก็ไม่เป็นไรนะครับก็สู้กันต่อไปนี่แหละนะครับ มีข่าวใหม่ๆบ้างข่าวใช่ไหม ก็ข่าวที่มุกดาหารเนี่ย นะครับ ข่าวใหม่ๆนี่ล่าสุดเลยล่ะ เอฟ ซี ล่าสุดเลย อ่าช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี่เองนะครับ อืม เขาก็ให้ แบบว่าไม่ให้ไม่ให้ทั้งสองฝ่ายนะครับ ไปเล่าในโซเชียลนะครับ หรือ ไปอธิบายอะไรต่างๆนะครับก็ให้ เงียบๆว่างั้นเถอะ ก็เข้าสู่กระบวนการไปว่างั้นเถอะ ก็ว่ากันไป อ่า สวัสดีแบงค์นะครับสวัสดีช่างบอยด้วยนะครับผม มันอยู่ที่จิตสำนึก และนิสัยของคนใช่ไหม ก็ตามนั้นแหละครับ ถ้าคนเราไม่ชอบหาเรื่องเนี่ยยังไงเขาก็ไม่เอาเขาก็ไม่หาเรื่อง อ่า ใช่ไหม ไม่ไลฟ์แล้วแนวตั้งนะครับไม่ไลฟ์แล้ว ขี้เกียจไลฟ์นะครับมันไม่ค่อยมี อ่าโฆษณาเข้าไง <laughs> โฆษณามันน้อย ใช่ไหม ไลฟ์แนวนอนมันมีโอเคโฆษณามันยังโอเคอยู่นะครับ มันยังมีโฆษณาระหว่างไลฟ์อยู่ ก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ อ่า คิดว่าน่าจะมีการฟ้องทางนั้น เห็นป้าเคยบอกว่า ถ้าเขาฟ้องทางป้าก็จะเตรียมไว้แล้วนะครับ อ๋อนะครับผม ใช่ครับตามนั้นเลยนะครับ อืม นั่นแหละแอดก็แอดก็ว่านะ เอฟ ซี ก็ดูดูกันไปดีกว่านะครับดูกันไปเพราะเราก็พูดอะไรเยอะไม่ได้นะครับ เอฟ ซี <coughs> ก็ให้อยู่ในเส้นทางของขบวนการนั่นแหละอยู่เส้นทางนั้น แต่วันนี้เห็นผู้รู้กฎหมายนะครับ เอฟ ซี นะ เขาก็เห็นเขาเดินทางไปกทมนะครับอ่าอาจจะไปร้องเรียน นะครับนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปนะครับหรือ อ่าไปยื่น นะครับ หรือเปล่านะแอดไม่แน่ใจนะครับไปยื่น ขอความ เมตตาหรือเปล่านะครับ กินข้าวเที่ยงหรือยังเรียบร้อยแล้วนะครับ กินกินข้าวเที่ยงเนี่ยก็คือข้าวเช้านั่นแหละนะครับ เอฟ ซี เพิ่งกินไปนะ อืม เห็นว่าจะไปอ่าเรื่องทำเรื่องฟ้องนะครับอาจจะเป็นลิขสิทธิ์หรือเปล่านะอะไรประมาณนี้หรือเปล่า ก็นัดด่ากันไปด่ากันมาก็หาทางฟ้องเขาไง <laughs> อ่า เดี๋ยวทัวร์จะมาลงเราเหรอ <laughs> เออ เพราะว่าเราไม่ได้รู้รายละเอียดภายในไงเออภายในที่เขาไปคุยกันอ่ะเราไม่ได้รู้รายละเอียดมากมายแต่เรารู้แค่คร่าวๆเฉยๆเออคร่าวๆว่า อ่าต้องต่อสู้กัน ถ้าตกลงกันไม่ได้นะครับตกลงกันไม่ได้อ่าค่าชดเชยเท่านี้เท่านี้อาจจะตกลงไม่ได้ก็ ก็ไต่สวนมูลฟ้องต่อไปนะครับว่าใครผิดใครถูกยังไงนะครับก็ว่ากันไป คืบหน้าถึงไหนแล้ว อ่าคุณโชติกานะครับเรื่องไหนครับมันมีหลายเรื่องนะ แมวไปไหนไม่เห็นนะครับ แมวก็นอนกันหมดแล้ว <laughs> กินข้าวเสร็จแล้วมันก็นอนกันแล้ว อ่า ก็ไต่ ก็ว่ากันไปแหละนะครับให้มันเข้าสู่กระบวนการไปแล้วถ้าเกิด คือไปครั้งนี้ก็คือน่าจะเป็นการ ประนีประนอมกันนะครับมาพูดคุยกันว่าอ่า ยอมความก็ได้หรือไม่หรือยังไงถ้าไม่ยอมความไม่ได้ก็ ก็เข้าสู่กระบวนการไต่สวนมูลฟ้องนะครับก็ว่ากันไปเป็นขั้นตอนนั่นแหละแต่มูลฟ้องอีกครั้งหนึ่งก็ตัดสินเลยนะครับเรื่องนี้มันไม่ยากนี่นะครับ ก็คือไต่สวนมูลฟ้องครั้งเดียวนะครับแล้วก็ตัดสินได้เลย มันไม่มีเยอะนะครับเรื่องพวกนี้ มันไม่ได้สลับซับซ้อนอะไรทั้งนั้นนะครับ อ่านี่นะครับ เอฟ ซี ก็แล้วก็ส่งกำลังใจไปนะครับให้นะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็มีแต่กำลังใจเนาะ <laughs> เหมือนแม่นอกไส้นะ เออเขาบอกว่า ลูกเขาไม่ต้องการเงินหรอกเขาว่างั้น อ่าต้องการกำลังใจ <laughs> สวัสดีแอดนะครับตอนนี้ไปไหนมาไหน ลำบากวะ หิมะตกหรือเปล่านะครับ ถนนหิมะตกเลย อ๋อใช่ไหม อ่า ข่าวใหม่วันนี้มีไหมคะ ก็นี่ไง ที่เข้าไปศาลนี่แหละนะข่าวใหม่วันนี้ก็เข้าที่ไปศาลนี่แหละ อ่าเรื่อง หมิ่นประมาทอะนะครับ ก็ มีอันเนี้ย แล้วก็ มีผู้รู้กฎหมายนะครับวันนี้ก็เดินทางไปกทมนะครับ อ่าไปกทม อ่า ไปฟ้องร้องไม่แน่ใจว่าเรื่องไหนนะครับ อาจจะเป็นลิขสิทธิ์หรือเปล่า เห็นเขาเกริ่นๆขึ้นมาอยู่นะครับ ในอ่าในวันนี้นะ ใครไปศาลอ๋อก็ช่างใหญ่ไง วันนี้ช่างใหญ่เขาไปศาล อ่าเขาไปศาล เกี่ยวกับคดี ด่าทอกันนะในนั้นนะ นะหมิ่นประมาทว่างั้นเถอะ แต่ก็ยังยังไม่จบนะก็ยังไปต่อได้อยู่ ยังไม่จบนะครับเพราะว่า ก็คือให้ เข้าสู่กระบวนการ อ่าประนีประนอมกันก็ไม่น่าจะประสบความสำเร็จนะ ก็อาจจะยืดไปอีกก็อาจจะไต่สวนมูลฟ้องนะครับนัดเป็นคราวหน้าไปน่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า คุณสิริคุณนะครับสวัสดีครับผม ก็ประมาณนั้นนะครับ เอฟ ซี ไม่มีอะไร มากมายเนาะ เพราะเราก็ไม่ได้รู้รายละเอียด ในข้างบนเขาอยู่แล้วนะครับ มาว่ากันไป อ่า แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็ ผู้รู้กฎหมายก็เดินทางไปกทมเห็นว่าอย่างนั้น อาจจะไป ร้องเรียนเรื่องอะไรไม่แน่ใจนะครับว่า อ่าเป็นเรื่องลิขสิทธิ์หรือเปล่า นะ <laughs> เออด่ากันด่าจนทนไม่ไหวนะโดนด่ากันจนทนไม่ไหวเออ อ่าขายของกันนี่แหละ เอฟ ซี ลิขสิทธิ์เรื่องขายของอ่ะนะน่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเออ เพราะว่าลิขสิทธิ์อย่างอื่นมันไม่มีไง นอกจากขายของผลิตภัณฑ์นั้น อ่ามีลิขสิทธิ์หรือเปล่าหรือ ปลอมแปลงลิขสิทธิ์หรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็ เหมือนกับใครขายของเขาก็จะจ้องอ่ะ ว่ามึงเอาของอะไรมาขายอะไรประมาณนี้นะครับ เขาไม่ได้ฟ้องเขาเป็นผู้ถูกฟ้องนะครับคุณวีโวเขาเป็นผู้ถูกฟ้องเขาไม่ได้ฟ้อง อ่า และมีตังเติมน้ำมัน เห็นเขาขึ้นเครื่องไปเลยนะอ่าเห็นเขาขึ้นเครื่องไปเลย <laughs> เออเขาคงมีละมั้ง เอฟ ซี นะครับมันต้องมีแหละนะครับเออมันต้องมีสิ เพราะว่าขยับตัวมันต้องมีค่าใช้จ่าย เอฟ ซี ไปอย่างนั้นไม่มีได้ยังไงนะครับขยับตัวต้องมีค่าใช้จ่ายก็ต้องมีธรรมดา <coughs> จะมาจากทางไหนนั้นอันนี้เราก็ไม่สามารถจะ ตอบให้ได้นะ เอฟ ซี ก็ไปนึกๆเอาแล้วกัน <coughs> ว่าเขาจะเอา อ่า ค่าเดินทางมาจากไหนนะครับ อ่า เห็นไหม ก็ว่ากันไป อ่าคุณ เอ ไอ นะครับสวัสดีครับผมนะครับ นี่แหละนะครับ เอฟ ซี ก็ด่าทอกัน นะครับเปิด เปิดประจันบานกันนะครับพอทนไม่ไหวก็ฟ้องกัน